สวัสดีครับ มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมาเข้าป่าหาเห็ดไปกินแลงนำกันครับ เก็บบ่ไกลบ่ไกลดอกพี่น้อง อยู่นำหัวไร่ปลายนาเรานี่ล่ะ นี่แต้มแรกพี่น้องเอ้ย เห็ดไข่หน้าเหลืองครับ โอ้ สามดอกเรียงกันใส่หลายอยู่ครับ เล็ดลอดสายตาคนมาได้จั่งใดพี่น้อง โอ้ เสร็จผู้ขาแล้วพี่น้อง งามๆไป จี่ตำแจ่วพริกดิบพี่น้อง แซ่บๆ
เน่าดอกหนึ่งไง
นี่กระตาเราก็รองกระทงอย่างดีพี่น้อง ใบตองสาดเรานี่ล่ะ โอ้ ดอกนี้ดอกใหญ่คัก
สวยมาก
เห็ดไข่หน้าเหลืองครับ นี่ มีแต่เห็ดไข่ล่ะพี่น้องยามนี้
ไหนไหนยังไง
นี่เห็ดแดงก็มีครับพี่น้อง เห็ดแดงไปแกงครับ ใส่ใบบักขามอ่อนแซ่บๆ ซดน้ำส้มๆ มีทั้งกีทั้งบานล่ะพี่น้อง นะ เก็บให้เรียบครับ หน้าขาวก็เอาพี่น้องเอาไปแกงรวม อืม เห็ดแดงพี่น้องเอ้ย ไปเรื่อยๆครับพี่น้อง นี่เห็ดแดงกีใหญ่ๆครับ กำลังบานเลยพี่น้อง นี่ครับ โอ้ เก็บม่วนอีหลีครับพี่น้อง มื้อนี้ อีสานบ้านเรา กินง่ายอยู่ง่ายคือเก่าล่ะครับ นี่เห็ดเผิ้งพี่น้อง เคยกินบ่น้อเห็ดเผิ้ง แซ่บๆเอาไปแกง อันนี้เห็ดตายเบี้ยเด้พี่น้องนี่ ดอกงามๆนี่ เบิ่งข้างล่างก็รู้ครับนี่เห็ดตายเบื่อครับ อันนี้เห็ดปวกครับ กินน้อยๆก็เอาเด้อพี่น้อง บ่ใหญ่ดอกครับ บ่ทันคนดอกครับนี่ พ้อก็เอาโลดครับ นี่ พอดีๆครับกีนี่ มีทั้งกีทั้งบานนะครับ เก็บม่วนอีหลีพี่น้องมื้อนี้ โอ้ หมานบ่พี่น้อง คิดว่า หมานอยู่เด้ หมานเติบอยู่เด้พี่น้อง พู้นน่ะ กีบักใหญ่ โอ้ อันนี้เห็ดไข่หน้าแหล่พี่น้อง มีทั้งหน้าแหล่ หน้าเหลือง หน้าขาว นี่ ขุดๆเด้อ เอานิ้วแหย่ๆแหน่พี่น้อง มันสิขาด นำเหง้าไม้ก็มีพี่น้องเอ้ย โอ้ย งัดโฝงดองออกโลดพี่น้องเอ้ย พู้นน่ะ งามงามครับพี่น้อง พู้นน่ะ กีเห็ดไข่ อืม กำลังแตกขึ้นจากดินเลยครับพี่น้องนี่
อิหยัง
บ่
นี่เด้
บ่อาจสิเล็ดลอดสายตาผู้ข้าไปได้ดอกครับ เก็บให้เรียบพี่น้อง
อ๋อ
มีแต่กีงามงามพี่น้องเอ้ย เห็ดไข่
จำไว้เออนี่
ครับ มาเบิ่งผลงานกันครับพี่น้องบัดนี้ ที่มีเห็ดแดง เห็ดไค เห็ดเผิ้ง เห็ดซุแนวล่ะครับ เมนูหยังดีน้อพี่น้องครับมื้อนี้
มันเอาหมูนั่นหมูแกง